วันหนึ่งในปีหนึ่ง เสือผู้น้องกำลังฝึกพลังยุทธคำรามอยู่ที่ก้นบ่อน้ำ พลันก็เห็นว่ามีคนปีนเถาวัลย์ลงมาจากปากบ่อ และเห็นคนผู้นั้นมีความใจกล้าอยู่บ้าง เสือผู้น้องจึงไม่รีบกระโจนเข้าหาเขา กลับซักถามถึงเหตุผลที่เขามาที่นี่แทน ที่แท้คนผู้นี้ต้องการตามหาพระโพธิสัตว์มารักษาโรคจากวายุสมาธิของบุตรชาย แต่ยังหาพระโพธิสัตว์ไม่ทันพบ บุตรชายก็กลับป่วยใกล้ตายเสียแล้ว ได้ฟังดังนั้น เสือผู้น้องก็เกิดแผนการขึ้นในใจ เขาถือเอาวีรกรรมของพี่ชายมาเป็นของตนเอง โน้มน้าวให้ชายผู้นั้นพาบุตรชายมาให้เขาดูอาการ เมื่อแรกพบสีหน้าเด็กน้อยขาวซีดอ่อนแรงทั่วร่าง ชายผู้นั้นได้แต่มัดเขาไว้ด้านหน้าตัวด้วยเชือกป่าน ถึงสามารถลงมายังก้นบ่อน้ำได้อย่างมั่นคง เสือผู้น้องสำรวจอย่างถี่ถ้วน เด็กคนนี้ถูกวายุสมาธิพัดจิตวิญญาณและปราณภายในจนสับสน หากไม่หยุดยั้งพายุทราย หมอเทวดาก็รักษาเขาให้หายไม่ได้เช่นกัน เสือผู้น้องนึกขึ้นมาได้ว่าพี่ชายเคยมอบน้ำเต้าล้ำค่าให้ตน ขอเพียงดื่มน้ำในน้ำเต้าก็จะสามารถเพิ่มพลังกาย บางทีสิ่งนี้อาจจะรักษาชีวิตเด็กน้อยไว้ได้ เมื่อเด็กน้อยดื่มน้ำที่เสือผู้น้องป้อน เขาก็สดใสขึ้นเล็กน้อย สามารถเอ่ยปากพูดได้แล้ว ถึงแม้ร่างกายเขาจะป่วยมานาน แต่กลับมีมารยาทมาก ได้รับการช่วยเหลือก็ขอบคุณไม่ขาดปาก และชื่นชมเสือผู้น้องไม่หยุด เสือผู้น้องเบิกบานใจยิ่งนัก เขากำชับสองพ่อลูกว่าต้องมาที่นี่ทุกวันเพื่อดื่มน้ำในน้ำเต้า หลังจากนั้นอีกหลายครั้ง เด็กน้อยก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่เพียงเล่นในหมู่บ้านได้เท่านั้น ยังได้คบหาสหายจำนวนหนึ่งอีกด้วย ทุกครั้งที่มาดื่มน้ำเต้า เด็กน้อยจะวนรอบตัวเสือผู้น้อง พลางเรียกเขาว่า เทพพยัคฆ์ เทพพยัคฆ์ ทั้งยังนำอาหารของเล่นที่ตนเพิ่งได้มาใหม่ และเรื่องราวที่ได้พบได้ฟังมาแบ่งปันกับเขาทีละสิ่ง เดิมเสือผู้น้องค่อนข้างจะระวังตัวกับสองพ่อลูก แต่เห็นว่าชายผู้นี้นับว่าให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์และคุณธรรม จึงมอบน้ำเต้าให้เด็กน้อย ให้เขาพกติดตัวไว้ เพียงดื่มน้ำจากน้ำเต้า อาการป่วยของเด็กน้อยก็ดีขึ้นอีกหลายส่วน อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาทั้งสองก็ไม่มาอีกเลย เสือผู้น้องไม่ค่อยปรากฏตัวบนเทือกเขานัก หลังจากรอติดต่อกันมาหลายวัน ในที่สุดเขาก็อยากจะรู้ให้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น จึงมุ่งหน้าไปหาในหมู่บ้าน เมื่อเข้าไปในหมู่บ้านก็แลเห็นโลหิตไหลนองเต็มพื้น เหล่าชาวบ้านถูกสังหารจนหมดสิ้น มีโลงศพเรียบง่ายตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ศพของเด็กน้อยอยู่ในนั้น บนหน้าอกยังคงแขวนน้ำเต้าอยู่ เมื่อสำรวจบาดแผลอย่างถี่ถ้วน ก็เดาไม่ยากว่าเด็กน้อยถูกกระบองทุบตีไปทั่วจนสิ้นชีวิต เสือผู้น้องแบกโลงศพกลับไปที่ก้นบ่อน้ำและฝึกยุทธต่อหน้าโลงศพทุกวัน เขามักคิดเสมอว่ารออีกหน่อยเถิด รอข้าแข็งแกร่งเพียงพอ ต้องหยุดยั้งพายุทรายบ้านั่นเพื่อเจ้าให้ได้แน่นอน วายุเหลืองชั่วร้ายเข้าครอง พี่น้องวุ่นวิวาทภายใน ชำระแค้นบิดาไม่ไหว ซ่อนในก้นบ่อน้ำเนิ่นนาน คำรามทะลุผ่านเนินเขา แสร้งเศร้าเป็นใจอ่อนสงสาร ทุกสิ่งมักทำถึงครึ่งงาน ปณิธานหายผ่านชีพวาย พยัคฆ์คลั่ง